อยากแชมป์ยังเลยแมนอยากแชมป์อยากแชมป์
อย่าตาย
อย่าตายนะมึงอะอย่าตายนะมึงอะ
ตาที่แล้วใครตายก่อนกูเจอเนื้อไหนสัตว์
สองตาที่แล้วใครตายก่อน
ไอ้เหี้ย แต้มเยอะกว่าทำไมไอ้สัตว์ตายก่อนแต่เยอะแต้มเยอะกว่า
เพราะมึงฮิวกู
ยืมเหี้ยไอ้สัตว์กูไป body block ให้มึงทีนึงกูรอดด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงฮิวกูด้วยอย่าลืมดิมีอยู่
ไม่อยากใส่ข้อหูขี้เกียจ
กูก็นั่งใส่อย่างนั้นน่ะ
ห้องนานจัง
เลเวล 50 กับเลเวล 5
อยู่ซ้ายกูไม่ค่อยดีเฮ้ยมาแล้ว
อ๋อ
ไม่นานนะ
พูดที่มาเลย
บ่นเยอะบ่นเยอะ
หมดเลย
มาเลย
ความจริงมันไม่นานนะเว้ยจริง
แหม
แล้วมาแล้ว
ต้องเจอตอนกลางคืนนะ
อ๋อม
เนี่ยนะแมนจำไว้นะอย่าแพ้ง่ายๆนะเฮ้ยจิ๊บเหรอแมนจิ๊บ
นี่ไงเหี้ยคนเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
จิ๊บอันเดียวกับแผ่นรองเมาส์เลย
เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงกันหมดเลย
เนี่ยแมนจำไว้นะอย่าแพ้ง่ายๆนะรอตั้งนานกว่าจะได้เล่นนะเพราะใครนะ
เพราะมึงอะ
อย่ามองกูดิ ลุมมองกูนี่หว่า
ได้กี่ตาวะเนี่ย
กี่โมงแล้วดีกว่า กว่าจะรอเหี้ยตูนอีกนี่5 โมงแล้วไอ้สัตว์มึงก็เล่นตาแรก
แค่5 โมงเองแค่5 โมงเอง
5 โมงเองได้เล่นตาแรก
เออ
แต่สักคนจะมี
เอง
เฮ้ยแม่
คนโทร
โทเค็นกูแม่งไปบังโผล่อยู่ข้างตรงเนี้ยไม่โผล่อยู่ข้างล่างอะ
จะมีคนหนึ่งโทรมาหาตูนเนี่ย
สวัสดีคร
กลับบ้านแล้วกลับับ้านกลับบ้าน
บ สวัสดีครับ
ไอ้ตัวเซมเบ้ให้กูเรียนเลย
บอกเป็นกำลังใจกูเอง
ลอง
แป๊บนึงดิ
ขนมมึงแห้งมากบอกเลย
ว่า แสดงว่ากูแดกจนชินแล้วใช่ไหม
มันไม่แห้งขนาดนั้นหรอกเฮียแต่กูไม่กิน
อืม
เป็นการอัดเกมที่สบายที่สุดในโลกไอ้พี่บอกตรง
อืม บายอยู่บ้านเองเนาะ
เอาไหมคราวหน้าไอ้ฝัดตั้งแคมป์กันไหมอัดเกม3 วัน 3 คืน
บ้านใครก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
จ่ายแอร์มาจ่ายค่าแอร์มา
นอนไหน
นอนเนี่ยนอนกับพื้นเนี่ย
นอนพื้น
นอนใต้เตียงนอนใต้เตียง
นอนพื้น
กูเป็นศพแล้วนอนใต้เตียงอ่ะ
<laughs> ตื่นนอนมาก็โผล่หัว
มาแล้วไอ้เหี้ย
ตื่นนอนแล้วโผล่หัวมา
มานี่ วิ่งมาแล้ว
โอ้โหมาทักเหรอสัตว์สวัสดียามเช้าไอ้เหี้ย
เอ้ยกูอยู่กับใครอ่ะไอ้เจป่ะ
ไม่ได้หลอนเลย
อยู่กับไอ้อยู่กับไอ้แมนกูอยู่กับไอ้แมน
ไอ้ตูนป่ะ
เออกูยัง
เฮ้ยตูนกูว่าโอนี้เฮ้ยกู
อืม อืมอืม
จะเปิด
อืมกระตุกอืมกระตุกอืมกระตุก
ตูนกูจะเปิดกล่องโอ้โหมึงได้ไหมเออเปิดไปกูปั่นเครื่องกูเปิดเครื่อง
กระตุกไอ้เหี้ย
ตุกเหรอ
เออกระตุก ไอ้เริ่มลื่นแล้ว แม่ไปเปิดกล่องดิ
อุ้ยมึงนี่แม่ง
ไม่เมื่อกี้กูกระตุกอย่างที่กูบอกไงกูเลยไอ้เหี้ย
ใครบังบึ้มวะฆาตกรคือตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
มึงเชื่อใจกูเว้ยว่าความจริงอ่ะเอ้ยล้น
กลัวอะไรล้น
ไอ้เหี้ยอยู่พร้อมกัน4 คนเลยเหรอ
สามสามสาม
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอีกคนหนึ่งเดินมานะ
นี่ไงมาแล้ว
เห็นปะ อยู่ด้วยกัน4 คนเลยอ่ะตายหมดเลย
ไปหามันเลย
เฮ้ยเริ่มมาแล้วตูนเสียงหัวใจเริ่มมาแล้วเดี๋ยวกูฟังเสียงให้
โอ้โห
กระตุกโว้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมันมาจ้องจ้องมองมองกันนะ
เอ๊ะตัวดูดเหรอ ดูจวบดูจวบเปล่า
ใครมันมาจ้องจ้องมองมองมัน
ใช่มีคนมองอ่ะ
เฮ้ยตัวหาไม่รู้แม่งมองงั้นอ่ะ
หน้ากากขาวไหม
ไม่รู้ตัวใส่ชุดสีม่วงอ่ะหรือเปล่าวะ
เย้ย นี่ไงพ่อมาแล้วตูน
ตัวอะไรแล้วมันจะบังหาพ่อ
เข้าไปไอ้เหี้ย เจสันมาไอ้สัตว์เจสันมา
เจสันก็ว่าอยู่แม่งยืนมองไอ้เหี้ย
กูไม่ได้มองหลังไงไอ้สัตว์
ยืนมองแม่งก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงวน
ตูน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 
เนียนไหม งวนเนียนไหมแมนงวนเนียนไหม งวนเนียนไหม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
กูอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวฆาตกรอยู่ตรงไหนเฮ้ย
ใครวะเหี้ยไอ้ตูนนะกูอยู่หลังไม้อะ
กูกลับไปที่เดิม
กูเดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูไปกูฮิวตัวเองอยู่
เฮ้ยใครโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาหากูเจอได้ยังไงวะ
ยัง
กูมีย่องไว กูเป็นนักยกเขา จริง ต่อสายไฟแล้ว
ไม่อย่ามองกูอย่ามองกูอย่างนั้นเจสันกูไม่ชอบผู้ชายกูไม่ชอบไม้ปากเดียวกันเจสันใจเย็นนะถึงกูจะเป็นตัวผู้หญิงก็เถอะ
เฮ้ยโล่นไปช่วยแมนดิ
เหี้ย
เฮ้ยมันตามกูมันตามกูไม่เลิก
มึงเอาหัวโล้นๆมาสะท้อนใส่หน้ามันอะแสงวับวาบไอ้เหี้ยมันตาบอดเลย
เดี๋ยวทำไมกลางคืนนะ
เออยิ่งกว่าไฟฉายอีกหัวมึงอะจริง
ทำไมกลางคืน
มันตามกูไม่เลิกเลยทุกคน
มึงเห็นโคมไฟเปล่ามึงเห็นโคมไฟเปล่าล่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหโคมไฟ
เอ้ยเหี้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ตู มกลายเป็นโกโก้คัน
เฮ้ยแมนช่วยกูด้วยแมนช่วยกูด้วยแมนกูโดนฆาตกรตี
กูเนี่ยโดนไอ้เหี้ยไม่ใช่มึง
แมนไม่ช่วยกูเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยปั่นไฟเสร็จเว้ย
มึงแน่ใจสัตว์เมื่อกี้มึงทำเครื่องระเบิด
ตูม
กดแล้วมันดีเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเครื่องกู
ไอ้ตูนตูนสักทีไอ้ตูน
เฮ้ยเนี่ยไอ้แมนอยู่ไหน
มันไล่กูอ่ะไอ้สัตว์ที่กูทำไงอ่ะ
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูกำลังไปทางเนี้ย
เฮ้ยแมนเฮ้ยแมนเฮ้ยมันโชว์มีดกูกลัวกูกลัวแมนกูกลัวไปแล้วเอ้ามันเดินไปไหนอะ
ตูนตูน
มาโก้
เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเจ๊แม่งเดินกลับไปหาไอ้แมนอีกรอบเลยสัส
เอา
เหี้ยอะไรเนี่ย
รอดรอดรอดขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไหน
ขึ้นมาแล้วอุ้ยเหี้ยเอ้ย
ลาพ่องอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงติดมึงอ่ะ มายืนบังทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกระตุก
เอา ล้มหมดเลย
เดี๋ยวกูรอดตั้งนานมึงเครื่องเดียวเองเหรอได้สองเครื่องเนี่ยนะ
แมนปกติ
ไอ้สัสกูรอดตั้งนานกูรอดจะไปเข้าเฟส2อะตูน
แมนเนี่ยมึงไม่ยอมจูค่าเครื่องอ่ะ
จูห้าเครื่องมึงคิดว่าจะไหวไหม
ไหวดิมันเห็นมึงเห็นมันชูมือว่าถือมีดอะมึงก็ตบมือมันลงไงไอ้เหี้ย
ฮิวด้านอย่างนี้เลยเว้ย
เจมันมามันมาเจมันมา
เจ๊เหี้ยช่วยกูเชื่อกูไอ้เจ๊ลงมาช่วยกูเลยเชื่อกูตายหมดได้แล้ว ตายหมดได้เลยเหี้ยตายหมดได้ละเฮ้ยรีบช่วยดิเหี้ย
เจมันลงไปแล้วเจมันลงไปแล้ว จุกวิ่งสวนขึ้นมาวิ่งสวนขึ้นมารอตรงนั้นรอตรงนั้นแล้ววิ่งสวนขึ้นไปเลยวิ่งสวนขึ้นไปสวนขึ้นไปเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ววิ่งแล้ว
เจ๊ไปฮิวเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ฮิวตรงไหนฮิวตรงไหน
ฮิวกูฮิวเองได้สัตว์กูฮิวตัวเองได้
แต่กูฮิวตัวเองไม่ได้ไง
มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เอาเรื่องของมึงไง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไอ้สัตว์นี่
เปิดเช็คตู้อยู่เช็คตู้อยู่ฮิวฮิวฮิวเช็คตู้เลยมันเช็คตู้อยู่
เจฮิวเลย
อยู่ตรงไหนอะฮิวได้
เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
กูฮิวได้ก็เฮีย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
วันนี้กูวันนี้กู
เจ๊
อยู่กูอยู่กูอยู่กูมันยืนดูดมันยืนดูดมันดูดดูดดูดจุบจุบไอ้เหี้ยเมกโทมันแล้วขวางกูอ่ะพ่อ มันขวางกูอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเห็นภาพเนี้ยแม่งขวางเมกโทมัสก่อนหน้านี้เลยว่ะตัวอะไรแล้วมันจะบังหาพ่อ
เข้าไปไอ้เหี้ย เจสันมาไอ้สัตว์
เออเหี้ยเมื่อกี้เมกโทมัสมันอยู่ตรงเครื่องทำไมมันไม่ซ่อมวะทางลงอยู่ไหนอะ
จะป้อมเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ขี้ เดี๋ยวนะตายหักกันหมดเลย
เฮ้ยเจฟ้อมไปเจฟ้อมไปไม่เป็นไร
เอา ใครยังสามารถเดินอยู่ก็ได้
สวัสดีครับ
แมนอย่าเหี่ยวในนั้นดิกูเนี่ยไอสัตว์กูล้มอ่ะ
เร็วๆไอ้สัตว์การมายมมาหากูแล้วเนี่ย
เฮ้ย ก้านมายมเสียบมึงตาย แล้วกูก็กำลังจะโดนด้วยไอ้เหี้ย
โอ๊ยต้นนิ้วมาไอ้สัตว์ต้นนิ้วกู
กูโดนก่อนมึงเชื่อกูดิมึงเชื่อกู
ไอ้
อะไรวะ
โอ๊ย
แม่เราจะไปสวรรค์ด้วยกันเนี่ย
กูไม่ไปกับมึงหรอก
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูบุกเข้าไปด้านๆเลยเว้ย
กูจะมาช่วยมึงกูเลยตายนี่ไง
เฮ้ยกูก็จะมาช่วยมึงกูเลยตายเหมือนกัน เฮ้ยข้อหาเดียวกันเลยแมน เราจะตายด้วยเหตุผลเดียวกันเฮีย
เอออุ้ยโดนแทงท้องจุกเลย
ถูกมาก กูจะโดนแทงคอ โอ้ยมันแทงเข้าไปไม่ตายได้ไงวะ เหี้ยตะขอแม่งเกี่ยวเข้าไปในตัวไม่ตายมึงก็ลงมาดิ
เฮ้ยมาช่วย กูก่อนช่วยกูก่อน
มึงก็ลงมาสิ
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวหลังตัวหลังก่อนกูบอกว่าตัวหลังก่อน เออนั่นแหละไปละไอ้เหี้ย มึงว่ามันอยู่ปะ
ไปเลยไปเลยอยู่
<laughs> กูตายยากอ่ะตายยากทิ้งเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่กูโดนคนแรกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังวิ่งกลับไปช่วยมึงซะหน่อยสัตว์จะแอบฮิวนึกว่ามันจะตามต่อไอ้เหี้ย ตายโง่ตายโง่เลย แล้วมึงวิ่งมาทำเหี้ยอะไร มึงวิ่งมาทำเหี้ยอะไร
ผมอยากตายแล้ว
เจอความแฟมมีความ family สูง
ตายหมดเลยเหี้ย เงาเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นคนเดียวแม่งมันยืนค้างอ่ะแมนมึงเงามันยืนค้าง
มันไม่ค้างมันไม่รู้ต้องทำอะไรหรือเปล่า
เออก็น่าจะงงอยู่เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนกูล้มซะเหี้ยเลยเฮ้ยเจ๊ค้างอยู่จุดเดียวกูอ่ะ เฮ้ยซ้อนแล้วแมนซ้อนแล้ว ฮิวฮิวฮิวเออค้างตรงนี้แล้วค่อยฮิวไอ้เหี้ย
กูหิวเสร็จแล้ว
เอาเหรอรอชุบแชร์ <laughs> จุดเดียวกันเลย เอาดีเอาดีไอ้เหี้ยเอาดี ใครมีลูกเองมั้งครับ
ไม่มีอะครับ
ไม่ต้องมาคุยกับกูกูมีแค่2 อัน perk อะ
ไม่ต้องมาคุยกับกูกูไม่มี perk เชื่อกู
ไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้แมนวิ่ง
เฮ้ย รอดตัวไอ้เอ้ยรอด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 
แมนแมนแมนกลับมากลับมากูเต็มเต็มเต็ม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงให้เพื่อนรอดไปไกลเพื่อนรอดไปไกล
เต็มแล้วเต็ม มาเลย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 มา
มึงข้ามมาข้ามมาข้ามมาครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง
ขับมาแล้วขับมาแล้วมาแล้วมา เฮ้ย ไอ้เจ๊เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไปเหี้ยกูวิ่งแล้ว
อะไรมึงช่วยใครมึงกดใส่ใครกัน
กูไม่รู้อ่ะ
มึงยังไม่ได้กดฮิวกูเลยไอ้เจ๊ไก่กูเต็มแล้วมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งกลับมา
ไปยัง
ไปแล้วปะปะย่าเลยแมนจริง
มันหายไปแล้วมันหายตัวไปแล้ว
ไอ้เจก่อนเอาไอ้เหี้ย
เชี่ยเนี่ย
อะไร
ปล่อยกูสิ เดี๋ยวค่อยยิวเยี่ยมวิ่งก่อน
ไปเจวิ่งก่อนหลบหนี
ผมจะจากฆาตกร
นินจาแมน
โง่เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว
เออกลัวไหมอ่ะกูกับไอ้แมนจะตายไอ้เหี้ย
กูตายห่ามกัน
ไม่กูเฟส2แล้ว ฮิวฮิวไอ้เจฮิวไอ้แมนก่อน
กดค้นไม่มั่วกดคอไม่เอ้ยได้อยู่
ค่อยกู ต่อไปเจเหี้ย กูได้ยินเสียงเพลงเฮ้ย
เอ้า ไม่ใช่กูอ่ะ
yes แม่
กูเองอะ
บอกแล้วให้เรียนแพทย์ไม่ยอมจบแพทย์เฮ้ย
เออ
เฮ้ย 3คนติดกันเลยเหรอ
ยิว ยิวต่อหน้ายิวต่อหน้า
มึง3ครั้งติดกันเลยนะไอ้เหี้ยโอ
เฮ้ยมาแล้ว
้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮียกูตายหาแน่เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอามีดจ้วง แมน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 
มึงตามมาทำไมเราไอ้เหี้ยมึงไปไกลๆกูเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูล้มอีกแล้ว ลูกนี้กูไม่น่าโดนฮิวก่อนเลยกูจะได้มีไดห้าไว้เล่นไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ช่วยด้วยครับผม เฮ้ยบังโชว์บังโชว์ดิบังโชว์แล้วอ้าแตกไอ้เหี้ย
ฟังเหี้ยอะไรผีสัตว์
บังสังกะสี จ้วงเลยโดนจ้วงเลย
ทิ้งอ่ะทิ้งเลย
โดนจ้วงเลย
เฮือไปแล้ว
เจ๊เหี้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เฮียเปิร์กกูไปทำงาน
เฮ้ยบ้านเล็กเหรอนี่ไงบ้านเล็ก
เฮ้ยยังไง
ถ้าปั่นระเบิดคราวนี้ชิบหายทั้งแก๊งเลยนะกูบอกก่อน
ตูมมันก็ โอ้โหเกือบเกือบ โอ้โหมันจะรัวไปไหน
อุ้ยนี่
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงคนเตือนอ่ะคนเตือนอ่ะระเบิดเองซะงั้นน่ะ
ไป ไปแล้วเฮีย ไปแล้วเฮีย
มันขึ้นมาสองรอบติดอ่ะ
ใช่อ่ะมันรักมึงขนาดนั้นเลย
กูว่าไม่มาแน่เลยสัส
ต่อยหน้ามันดิกลัวไหมอ่ะมึงมี2คนเลยนะเว้ย เฮ้ยเอาว่ะไอ้จำนวนลุมใช้ไม่ได้แล้วนี่หว่า1 ลุม 6อ่ะไอ้เหี้ยข่าวก่อนนั่นเนี่ย
เฮ้ยมามา
ว้าว ไอ้เหี้ยเข้าตู้ทำไมวะ
แม่ มึงเข้ารูปใหม่อ่ะ
กูเข้าตู้เฮ้ยตัวไอ้เหี้ยไม่มีกระโหลกด้วยเจปั่นเครื่องไปสัตว์กูตายแล้วไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่เห็นกูแล้วล่ะ
มาเข้ารูปใหม่วะไอ้เหี้ย อ่ะตาย
กูกดกระโดดใช่ป่ะแล้วคือแบบกูเห็นมันเดินเข้ามากูจะโดดออกอีกรอบไปแต่แบบมันกระตุกแล้วมันไปทางนั้นพอดีอ่ะ แม่งเอ้ย
เจหน้าต่างมึงมีไว้ไหมอ่ะ เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างพุ่งไปเลยโดดเออ
ไปแล้ว
หาไม้ดิหาไม้
ไอเจนั่นเขาเรียกวิ่งเหรอวะเฮีย
กูไม่รู้ไหมเนี่ยมีไม้ตรงไหนเนี่ย
เขาเรียกวิ่งเหรอวะกูได้แต้มเท่าไหร่อ่ะ
โอ้แล้ววะไม่เพื่ออีกาขนาดนี้
กูได้แต้ม12,000แม่ง
กูเอาเหรอ
แต้ม12,000ยังดีคนแต้ม9,000เหรอวะ
กูรู้ว่าโดนกู
มึงนั่นแหละ
เออไงก็กูถึงบอกกูไง
โอ้โหเพื่อนอ่ะกูขอดูเพื่อนก่อน
เดี๋ยว
กูดูเจอยู่เอ้ยเจอยู่เพื่อน
เฮ้ย พาคาชนลอยมาหามึงแล้วเว้ย
เจ๊ ล่อไปเพื่อนไอ้เยี่ยงพาไปหาเพื่อนเหรอ
พาคาชนลอยมาหา
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วดิ
ดูแล้วเหรอวะดูได้ไง
หลุดดิเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้ตามต่อไม่เห็นมีเสียงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย บนน่ะแต่ก่อนมันอยู่ข้างล่าง
ตู
ไอ้เจขึ้นชั้นสองดิวะ
ขึ้นได้ที่ไหนได้ชิบหาย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยกล่องไปรษณีย์
โอ้ยมาแล้ว มาแล้วเพื่อนรออยู่เพื่อนรอตีนเจเพื่อนรอตีนเพื่อนรอตีนไปแล้วอยู่ข้าง
ไหน
มึงไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
นอกมันอยู่ข้างนอก แล้วทำไมเพื่อนมึงไม่วิ่งเรา
มันเก็บไอ้นี่ไงมันเก็บรอยเท้า
เออมีเก็บรอยเท้าหน่อยมีเหรอ
เล่นสายเนียนไง ใช่ถ้าเกิดไม่วิ่งอ่ะยังไงรอยเท้าก็ไม่ขึ้น
แต่อันเนี้ยเจอแล้วกูว่า
มันจะมีรอยเท้าแล้วก็เส้นสีแดงอ่ะถ้าเกิดวิ่งอ่ะ
เนี่ยเห็นแน่เนี่ยเห็นแน่
อันเนี้ยเห็นแน่ๆ เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
เห็นแต่มันดูดเว้ยมันดูด
<laughs> ดูดอยู่ ไม่วิ่งเหรอ
อ้าว
ไม่วิ่งเหรอ
ไม่วิ่งมันดูดนี่ไงเรา
อ๋อรับเลยว่างั้น
อ๋อเจอทางตันไอ้ตรงนั้นที่กูไปทอด
อ๋อ
เพื่อน
เดี๋ยวกูก็โดนเหมือนกันถ้าเกิดเป็นกูอ่ะกูวิ่งเข้าไปตรงนั้นเหมือนกันไอ้เหี้ย เฮ้ยเนี่ยแต่ก่อนมันไม่มีช่องปิดประตูอย่างเงี้ย นี่แม่งมีอ่ะ
ต้องให้ฆาตกรตีให้แตกปะ
ใช่ใช่ใช่ฆาตกรต้องเตะไม้ออก
นี่มันจุดจุกชั้นดีเนี่ย
เอ้ยจุกดีแค่ไหนอ่ะก็แพ้แน่มันยกมีดแล้วมันจ้วงมึงแน่ ยกมีดแล้วนะกดแล้วจริง
เฮ้ยเพื่อนเปิดกล่องโชว์ไปทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยโคตรโล่งอ่ะไม่มีอะไรให้มึงเล่นอะไรเหี้ยตาย
สเต็ปจุกต้องมาแล้วสเต็ป
เฮ้ย
ไม่มี
จุกสเต็ปจุก
ไม่มีอะไรทั้งนั้นจ้วงเออ
สเต็ปจุกอะจุก ทำไมมันไม่นั่นวะ
มันไม่มีอะไรให้มันเล่นนะ
ทำไมไม่มีไม่สเต็ปบนวะ
โอ้ยเฮ้ย
72 วะใช่ปะ
วน วนบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้อะ
72ใช่ปะตูน
เออ72
เอ้ยไก่นี่ใช้ได้นะกูลองใช้แล้ว
ใช่อ่ะ
เออใช้ได้
เอ้ยที่มันแค่เปล่าเอ้ยหรือบางคนเขาแบบเขาไม่ได้หัดนะ บางคน72ไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ย
กูไม่ได้ใช้นะ
เออ
ไม่ได้ใช้ตายที่มึงตายอ่ะตายคนแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คนขาดได้ไหม
เฮ้ยไอ้เจเฮ้ยมันไม่เห็นมึงได้ไงวะ
คน
เฮ้ยยืนมองเปล่าเฮ้ยเจมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะชี้หน้าชี้หน้ากดหนึ่ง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 
ชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าไป กดเลขสอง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 
ผมไม่ติด
กดเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา
Here hello come here
เฮ้ยแม่งฟาดเล่นแล้ววะ ฟาดเล่นแล้ววะชี้ชี้ชี้โชว์ชี้โชว์ โยโย่ ไอ้ come on come on
เพื่อนแตก
<laughs> ดูเลยดูเลยเฮ้ยเฮ้ยชี้นิ้วต่อไอ้มันขึ้นมาไม่ได้
เพื่อนแตกแล้วชิบหายมึงหา
มาดิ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 มา
หลุมไป
นี่นี่นี่เขามา
ดิมึงมาดิ come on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 
เขามา ไอ้โรถรออยู่นะเว้ย
มึงดูดิหัวโคตรสะท้อนอ่ะ
โรถรออยู่เว้ย
เจมันแสบตาแล้วจริง
เก็บ
ไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ยหลุมเกิด
หลุมเปิดเอาดิเอาดิเอาดิ
ตรงนี้เลยอ่ะ ปิดโชว์
ปิดโชว์นั่นแหละเดินไปมอบไปเฮีย ไอสัตว์กูว่างงเฮียมันยืนเฮียเดินอ๋อหลุมนี่เองมองไม่เห็นเลย
กูไม่ได้มองตั้งแต่แรกเลยอะ
กูไม่เห็นแม่งเป็นหลุมไอ้เหี้ยสีแม่งสีเดียวพื้นเลย กูก็งงเหี้ยมึงยืนเหี้ยตรงนั้นวะ โอ้ยเจ็บจังเลย
อ๋อเจ็บจังเจ็บจัง
ไป
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าตายหาคราวนี้กูตายก็ได้
เออสัตว์ โอ้ยแม่งแทงซ้ำไอ้เหี้ย
มึงติดที่หน้ากู
กวนตีนไงขมอนขมอน
แม่งเอ้ยต่อเฮียต่อเชื่อกูเดี๋ยวก็รู้
มาดิ
เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัส
มา
กว่าจะเล่นเล่นเฮียไอ้คุ้มไปเฮีย
<laughs>
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวเจอคนถ้ำมองอีกเว้ย คนถ้ำมองในดงยา
อีกรอบไหม เออมา
มันถ้ามองได้เหี้ยมากเลยมันถ้ามองอยู่ข้างหลังกูแล้วกูก็ไม่เห็นนะไอ้เกียร์มันก็บอกแต่แบบอะไรวะถ้ามองแล้ว
กูไม่แน่ใจมันใช่ตัวหรือเปล่าเว้ย
กูก็แบบยังไงวะไอ้แบบมันแบบมันยืนดูเฉยๆอะกู
มึงพูดซะเสียไอ้เหี้ยว่ามึงพูดซะเสียเลยถ้ามองอะ
ก็แบบหันแบบเร็วๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ามองพูดซะเสียเลยสัตว์
มันถ้ำมองเราอยู่
หันเร็วๆทำไม
โรคจิตไอ้เหี้ยพูดของแม่งเป็นโรคจิตเด็
เขาลองจิตมาละไอ้เหี้ย
มันยืนดูด
ดูดอะไร
ดูดมา
โอ้
<laughs> ไม่พูดหรอก
โอ
ตัวเป็นคนดีกว่านั้น
้จบแล้ว
เฮ้ยใครไม่กดวะ
ถ้าหาก
ไอชุดวอร์มมาจากใครอ่ะ
เฮ้ยไหนวะใครไม่กด เฮ้ยไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้ผมรักเปล่า
ที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ
ไม่เสียใจ
เหี้ยอะไรวะเหี้ยมองรู้ไหม
อะไรกระท่อมมาเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะคอยแมนขึ้นเหรอ
อะไร
อ๋อ
อ๋อมากินกระท่อม
ไม่นึกว่าแบบถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนพวกอะไรวะ player ใหม่ๆใช่แบบผู้เล่นใหม่ๆหรือ rank ต่ำๆอ่ะมันจะมีแบบขึ้นมาบอกว่าวิธีรับมือกับตัวนี้ตัวเนี้ยควรทำยังไงอย่างนี้ไป
มันหายไปแล้วไอ้สัส
ซึ่งตอนนั้นอ่ะไอ้เหม่งก็เคยเจอสมมุติว่าแบบวิธีรับมือกับไอ้ตัวเมื่อกี้ใช่คือแบบอย่าให้เขาดูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ถ้าเกิดขึ้นมาก็คือแบบเจอตัวนั้นนะ
กูถามคนเดียวทำไงให้มันดูดมันเดินมามันก็ดูดได้แล้วเหรอ
ต่อยหน้ามันดี
พ่อมึง
<laughs> ตันหน้าเลยดูดหายห้องเหรอ หน้าอยู่
The Nerd Creator
มา โอ้ด่านอย่างนี้ด้วยมึงเอ้ย โอ้เฮียเสียงเนิร์ด
เฮ้ยตูนเสียงคุ้นๆว่ะ
ก็เสียงเนิร์ดไง
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ขนาดนี้เนิร์ดดิ พยาบาลเจอเหล่าชายฉกรรจ์สองคนนะกรีดเรา
โอ้โหกูเห็นมันแล้ว
เนิร์ดปะ
ใช่แม่งลอยมาเลยมันลอยมาเลยมันลอยมาเลย
เฮ้ยเนิร์ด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 กูเห็นมันแล้ว กูวิ่งหนีก่อนเลยสัตว์
ใช่
มันลอยมาเลยเว้ย
ใช่เนิร์ดจริงเหรอ
ลอยขนาดนี้
ใส่แว่นมา
ใส่แว่นด้วย
เออ
มีสิวด้วย
<laughs> มีสิวด้วยเหรอ
ได้แล้ว
คือตามหลักเนิร์ดแล้วต้องมีสิวด้วยใช่ไหม
ได้แล้ว
ไม่มีสิวนี่คือไม่ใช่เนิร์ด
ไม่ใช่เนย
ถึงจะใส่แว่นก็ตามมัน แล้วสิวต้องขึ้นตรงไหนวะ
เฮลมีพีด
แล้วใส่เอียงด้วย
ตรงกลางกูอยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกลาง
เครื่องไฟตรงไหนวะ
อยู่ตรงกลาง อยากโดน Nurse ฟันเลย
หลุดปะวะหลุดยังหลุดยัง
อยากแทงหลัง Nurse เลย
อยากบูลลี่เด็กเนิร์ดอ่ะ
หลุดยังวะ
<laughs> อย่าบูลลี่ฆาตกรขนาดนั้นเลย
ใครก็ได้ช่วยกูทีไอสัตว์
มึงมาตรงกลางดิตรงกลางเนี่ยมีกูกับเพื่อนนะ
ตรงกลางไหนวะ
กลางเลยมึงพยายามวิ่งแบบมาตรงกลางให้ได้ยังไงก็เจอไอ้เจเจอกู
กลาง สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราตูมให้ดู
เฮ้ยเหี้ย
อย่านะ กูปั่นกันมาตั้งนาน เสร็จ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 เออนั่นแหละไอ้แมนอยู่ไหนเห็นเครื่องเสร็จปะล่ะ
มาเลยตุ๊ด เห็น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 
มาดิกูยืนตรงกลางเลยกูอยู่กับไอ้เจมาเลยมาเจมาอยู่กับกูมา
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหี้ย
ช่วยเลยช่วยเลยจริงจริงจริงเอาว่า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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูไปแล้วได้อยู่มาแล้วได้อยู่มาแล้ว
ไอ้เสื้อไฟฝั่งนู้นหมดเลย
ไปดิไปดิไปดิไปปั่นเลยเฮ้ยเจมึงดูข้างบนดิแม่งหมุนแม่งหมุน ไปยังอ่ะไปยังอ่ะจะไปยังอ่ะ
อะไรวะ ไปอะไปดิ
ตูนกูเจอ
ไปดิไปดิ
Nurse อีกแล้วเนี่ย
เออก็ Nurse ก็มีฆาตกรตัวเดียวใน map ไม่เฮีย
กูเจอมันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้
กูเดินไปไหนก็เจอ Nurse อะ
เฮ้ยกูเจอ Nurse แล้วในที่สุดมา
Nurse
เลย Nurse ไปไหนวะ
Nurse มันเป็นเนื้อคู่ปะเนี่ย
หมากูนี่แหละไอ้สา
ผมลีคิดโอ้ยเฮีย Nurse ผ่านกูเฮ้ยตีติดตีติดไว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 
ไม่ใช่กู
ดูกระโปรงหน่อยครับ
เดี๋ยวจะ
อันนั้นนั่น
เดี๋ยววิ่งมาทางนี้
โอ้ย
อ๋อ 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 เฮียเครื่องไฟกูหายเลย
คนโง่
ระเบิดล่อไปทีนึงตามมาอยู่ปะ
ตามกู
หลงทางเลย เดี๋ยวละ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้
ไอ้เฮียเอ้ย
มาเล่นไง
ห้องกูจะวิ่งไปต่อไอ้สัตว์แม่งติดเฮีย
โอ้ตูนแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอดูกูดิกูยังไม่ตายเลย
กู ไม่รู้แมปนี้อ่ะไอ้เฮียไม่เล่นนานแล้วจำแมปไม่ได้
ไม่มาเลยเหรอ
เออจำไม่ได้จำแมปไม่ได้
แล้ว ไม่ไปถึง Nurse นะไม่มากูเลยกูระเบิดหลายรอบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากแทงหลังก็แมนเฮ้ยอยากแทงหลังจังเลยอยากแทงหลังจังเลยอยากแทงหลังจังเลยอ่ะมาช่วยดีมาช่วยดีมาช่วยดีอยากแทงหลัง Nurse แล้วอ่ะอยากแทงหลัง
ก็แทงไปดิ
Nurse แล้วอ่ะแทงได้ก็เฮียละยังไม่มีแป๊บนึงหาอะไรจากตะขอก่อน
กูช่วยไม่ได้
จริง ช่วยดิช่วยช่วยดิช่วยดิช่วยดิอ่ะชักกระตุกแล้วกูเป็นชักกระตุกแล้ว เสียงเมาโคตรดังเลยไอ้เจช่วยเลยเอ้ามึงไปไหนอ่ะ
โอ้ย โอ้กูลืมวิธีการเล่นไปแล้ว
เพื่อนอีกคนนึงอ่ะเออเออเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เลยเอาเลยเอาเลยช่วยเลยเออนั่นแหละ
ระเบิดล่อไปที
เจมาเดี๋ยวกูไปฮิวมึงเอง กูมีแทงหลังแล้วกูก็ไม่ลังเลที่จะใช้มัน
เฮ้ยมาทางนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจวิ่งไปเจ วิ่งวิ่ง
ทำไมหลอดมันสั้นจังวะ
เดี๋ยวกูงงทางอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูหลุดแล้ว เฮ้ยกูยืนอยู่ตรงกลางแล้วกูก็ฮิว กระตุกว่ะ
อยู่ตรงกลางเหรอ
ไอ้เหี้ย กลางเอ้ามันไม่เห็นกูกูยืนอยู่ตรงกลางแล้วกูยืนฮิวมันไม่เห็นกู ไอ้เหี้ย เจอยู่ไหน
อยู่นี่
กูเห็นมึงละกูเห็นมึงละ ในจอมึงอะนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเหยียดแม่อย่าขยับดิ
อยู่ไหนวะฆาตกรอ่ะ
ไม่รู้กูรำคาญเสียงจอมากเลย ไอจอเนี่ยทีวีข้างบนน่ะมึงเห็นไหมหมุนอยู่เนี่ย
อีแดดอีแดด
เหี้ย ไม่น่าปั่นเครื่องนี้เลย มึงขยับไปมา
ไปตามล่านั่น
เมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงกลางเนินแม่งไม่เห็นกู วิ่งเลยปะล่ะเอาดิทิ้งรอยเท้ามั่วเลยเอาดิ
มันดีดีเฮ้ยทำให้ฆาตกรสับสนนี่แน่ไอ้
มาดิวิ่งเลย กลัวไหมกลัวไหมอ่ะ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 
ยำมัว ยำมัวตัว
มาดิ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 
บอกเลย ยำมังมัว
ไอ้
<laughs>
เหี้ยอะไร
ยำมาทุกที่ไอ้สัส
เอาดิเอาดิเหยียบย่ำเหยียบย่ำจริงโรงพยาบาล
ดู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 เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ยเพื่อน
มาดิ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 เฮ้ยปั่นดิปั่นดิ
วันดีวันดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมนนี่วะ
เฮ้ยกูบอกก่อนนะเครื่องกูกระตุกนะปัดระเบิดจะว่ากูนะ
เฮ้ยเฮ้ยแมนกูก็บอกเหมือนกันนะกูอยากปั่นระเบิดว่ะ
สั่ง เฮ้ยกูตุ้มเหมือนกัน กูตุ้มเหมือนกันเว้ย
เออของมึงไม่จงใจกูจงใจไง
ตูมมาเป็นโกโก้คันมันมาแล้ว
โอ้ย เครื่องกระตุกครับ เชื่อกูดิ
เพียงกูเลือกกูยังกดไม่โดนเลยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย เอ้าเมาส์กูแม่งคลิกซ้ายชอบหลุด มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
กลัวไหมอะ
ก็มาดิครับผมกลัวเอาใครแม่งล่อมาเนี่ยเฮ้ย โอ้
หน้าต่างมีอันเดียวเว้ย
เออ เมื่อกี้จังหวะโคตรเหี้ยเลยกูวิ่งไปล่อมันออกมาอีกทาง
คือกูไปรับ damage ให้ใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ตูนฉีกตูนฉีกออกตูนฉีกออกไอ้เหี้ยกูจะปั่นเครื่อง
ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากทิ้ง นี่ไงอ่ะสไลด์อ่ะ เอ้า
เฮ้ยทางเนี้ยฮิวกูหน่อย
โอ้ยตีหาพ่อเหรอ
ฮิวกูหน่อย ฮิวกูหน่อยครับ ใครวะเนี่ย
กูไงไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไงล่ะไงล่ะมึงอยากเจอเนิร์ดอะครับ
คือกูนึกว่ามันมีทางไปต่อกูก็เดินเข้ามาแล้วแบบกูลืมไอ้เหี้ยกูก็พุ่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยติด
เวลาอยากไปช่วยมึงอยู่
ไปปั่นไฟดีกว่าไหมทิ้งแม่งเถอะ
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
เฮ้ย
ช่วยผมด้วยครับพี่ อยากแทงหลังจังเลยครับ
เพื่อนอีกคนนึงมันปั่นไฟอยู่ปะวะ
ทางลงไหนวะเนี่ยที่หาทางลงไม่เจอ
ทางลงอ่ะอยู่ในห้องสมุดอ่ะ
ไปดู
จะตาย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  แมนเจ็บมากจริง ช่วยหน่อยครับ
ตรงนี้เลยดีกว่ามาตรงนี้เลยมา
ไอเจจุกอยู่ชิวๆ
เจมไปล่อไว้เลยออกไปล่อประจันหน้าแบบ
กลัวไหมอ่ะ
จัดสักทีนึงอ่ะ
อยากใช้แท่งหลังอ่ะ
นั่นแหละ
อยากใช้แท่งหลังแต่แท่งหลังไม่ได้ใช้เร็ว
เดี๋ยวกูอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงไปทำอะไรนะประตูอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไปทางหน้าประตู
กูจำแบบไม่ได้ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบที่อะไร
กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูวิ่งมั่วตัวอะไรบอกเลย
เมื่อกี้กูวิ่งกลับไปแล้วกูตายไอ้เหี้ย เฮ้ยแมนไอ้สัตว์มึงเชื่อในฝีมือ
วิ่งมั่ว
กูปะ
ไม่เชื่อว่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ
ช่วยด้วยอ้า กูหาทางลงไม่เจอ
เจ๊เดี๋ยวกูไปช่วย โอ้โหมึงหาทางลงไม่เจอแต่มึงรู้ป่ะมึงวิ่งไปตรงข้ามไอ้สัตว์
ช่วยสองเลยเปล่าตูนไปช่วยสองคนเลยเปล่าเดี๋ยวกูอ้อมซ้ายไปมึงอ้อมขวา
ไปดิ ไปดิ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 
วิ่งเลยเปล่า
วิ่งมาแล้ว ช่วยไปเลย
ตูนช่วยเลยช่วยเลยอยู่ทางกูอยู่ทางกูเนิร์ดทางกู
เจฮิว เออ
เฮ้ยจะก้อยเฮียแล้ว
เฮ้ยเนิร์ดมาไปไหนวะ เมื่อกี้มึงเห็นเนิร์ดวับไปที่ตรงข้ามมา
อย่างเงี้ย
เนิร์ดอยู่ทางกูนะเมื่อกี้เนี่ยแต่มันน่าจะ
เฮ้ย
warp ไปแล้ว
เฮ้ยเอาเฮียประตูเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ไงเหลือเครื่องนึง
โอ้อะไรวะเนี่ย
เชี่ยไม่ถนัดเลยสัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงติดไปดิ
เพื่อนอีกคนกูอยากรู้แค่ว่าเพื่อนอีกคนนึงไปไหนวะ
สตาร์ท
เพื่อนไม่น่ารักเลยเพื่อน
เอ้ยเจเฮียโดนไป
อะไรวะ
เอ้าเฮียเนิร์ดแม่งหากูไม่เจอแล้ว ไอ้เฮีย
ตูนมึงเอ้ยมึงทำ
ไอ้เฮียหน้าต่างนี้โดดไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้ตูนมึงทำโต๊ะสั่น
ไอ้เฮียหมด
แม่ง แม่งดิ้นไหนอะ
เฮียหน้าต่างไอ้เฮียไอ้กูแตกไอ้สัตว์เนิร์ดมันหลงแล้วลงมาข้างล่างกูคิดว่าเนิร์ดอยู่ข้างบนไอ้เฮียกูโดดลงมา แตกเลยเฮีย ไอ้แมน
ได้เปล่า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 
ได้ก็เฮียเสาอยู่โคตรไกลแล้วมันจะตามมึงทำไมวะน่ะหรือมันอ๋อมันเอาเสานี้อ่ะเมื่อกี้มันไม่เห็นเสานู้นใช่ไหม แน่ๆกูโดนละแตกไอ้เฮียเอ้ย แมน แม่งเฮียมากเลยสัตว์
เจมึงอยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียกูนึกว่าหน้าต่างโดดตรงนั้นได้สัตว์กูแบบอ้าวไอ้เฮียโดดไม่ได้ไอ้เฮียเกือบแตก
เจจีอยู่ไหน
ลากไป จะไปรู้ไหมเนี่ย กูไม่รู้ว่ากูวิ่งไหนอะ
ไอ้แมนนี่หว่า
ประตูมึงมีเปิดไม่ได้เนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนปั่นไฟอยู่ปะเนี่ย
เพื่อนแอบอยู่
ดูอยู่เพื่อนปั่นไฟอยู่ใช่อีกหนึ่งเครื่องประมาณ 70-80% แล้ว
ขวาประตูเลยแล้วกันไอ้สัส
วิ่งไปไหนประตูไม่อยู่หลังมึงอ่ะไม่ใช่ทางนั้นเออนั่นอ่ะตรงไป น่าจะอยู่โซนนั้นแหละอ้าวไอเจก็ปั่นเหมือนกัน แต่เพื่อนอ่ะปั่นใกล้เสร็จแล้วไอ้เนิร์ดอยู่กับเพื่อน
เจปั่นไปเจปั่นไป
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งลงมาอย่างแม่งไอ้สัส แม่งวิ่งออกมาปุ๊บแม่งลงมาเลย เนิร์ดยังไม่ทันตามอ่ะไอ้เหี้ยใจร้อน
อย่างโลกอะบอกให้
ใจร้อนมาก ใจร้อนและใจร้าว
ตกใจตกใจ
ตกใจจังเลย
ตกใจฆาตกรจนแบบกดผิด
ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูกดผิดจริงๆเลย
เพื่อนไม่ได้ปั่นต่อแล้วนะไอ้เจปั่นอยู่คนเดียว
โอ้ยเหี้ย
เจปั่นไปเจ
ไอ้เจออกเลยไอ้เจออกจากเครื่องนั้นเลยก็ได้ไปอีกเครื่องนึงก็ได้
ปั่นเลยปั่นให้เสร็จเลย
เครื่องไหน
เครื่องของเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เครื่องเพื่อนจะเสร็จแล้วเหรอ
เครื่องเพื่อนอ่ะมันใกล้เสร็จแล้วอ่ะแต่ตอนนั้นนี้เนอะก็เอ้ยเพื่อน
แล้วเครื่องเพื่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วเครื่อง
เห็นเพื่อนเออ
เพื่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงข้ามอ่ะตอนนี้มันอยู่ตรงข้ามแล้วเครื่องนั้นอ่ะ
ใช่เหรอตามเพื่อนไปแล้วกัน
ตามไปร่วมปั่นกับเพื่อนก็ได้
ไปเลยเจเนี่ยถ้ามึง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีกระโหลก ไม่
กระโหลกขึ้น
จังแม่ง
ไอแมนรอเปิดไอ้เหี้ยแมนระวังอีกาขึ้นนะไอ้สัส
แม่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันพวกมึงก็รีบๆอยู่วะ
ไอ้เหี้ยนี่กินแรง มาทั่ว
เร็วๆดิวะ
เกิดไฟตรงไหน
นั่นน่ะข้างหน้ามึงอ่ะ
ปั่นเครื่องใหม่เลย
เอา
โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเลยเพื่อนให้ได้เพื่อนถ้ามึงได้ปุ๊บเนี่ยกูเปิดประตูรอเลยเนี่ย
พร้อมเปิด เฮ้ยจะเสร็จแล้ว แมน standby เลย
บอล Come on
เอาเลยเอาเลยเจ๊เสร็จยัง
แล้วเสร็จแล้วดีแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ฝั่งเดียวกันเออน่าจะใช่
ประตูเสือกอยู่ฝั่งเดียวกันอีก
ไอ้แมนเปิดอยู่
ตรงมาเจ๊ตรงมาตรงมาตรงมาเลยตรงมาเลย
ตามมาตามมา เจอยู่เพื่อนใช่ไหม
ตรงไหนวะกูจำ
เฮ้ยเนิร์ดว้าไปแถวขวา
เจให้กูเปิดแล้ว
ไอ้แล้วเพื่อนมันจะล้มไม้ทำไมวะ
เดี๋ยวสตันกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่คือมันแบบล้มไม้ล่อไอ้เหี้ย เสียงอ่ะมันแจ้งเตือนนั่นน่ะล้มไม้อะถ้าจำไม่ผิด
อย่าบอกนะว่ามีโนวันอะ
ระวังเราวาร์ปมาตีนะ
มึงไปใกล้ๆมึงไปใกล้ๆทางออกก่อนแล้วมึงค่อยเล่นกันดีกว่าไหมไม่งั้นออกไม่ทันเนี่ย
มาแล้ว
เนิร์ดนะเนิร์ดนะอย่าลืมนะเนิร์ดนะเอ้ยกูรอดูเพื่อนดิ
ว้าย
เป็นไงเก่งแค่ไหนกันเชียว
ไม่มีโนวันแน่เลยเอ้าไม่ใช่กูหมุนตัวมาก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอมตีแสดงว่าโนวันน่าจะไม่มี
แต่ว่าตีไปก็ไม่เท่าก็เท่านั้นนะ
เออ แสดงว่าตีไปยังไงก็แบบมันก็ไม่ล้ม